สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกท่าน โดยกระผมอาจารย์สังคมผลชม วันนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับโรครูมาตอยด์มาบอกเล่าให้รับทราบกันว่า โรครูมาตอยด์นั้น มีที่ไปที่มาอย่างไร โรครูมาตอยด์เกิดจากอะไร ดูแลคนป่วยรูมาตอยด์อย่างไร และจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไรกับโรคนี้นะครับ โรครูมาตอยด์เกิดจากอะไรครับทุกท่านครับ มาพูดถึงเรื่องของโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ หลายคนคงคุ้นชื่อกันนะครับ แต่อาจยังไม่รู้ว่าสาเหตุการเกิดโรครูมาตอยด์นั้นคืออะไร วัยไหนที่เป็นบ้างนะครับ ถ้าเป็นแล้วจะต้องรักษาอย่างไร ดังนั้นเรามาทำความรู้จักกับโรคนี้ให้มากขึ้นดีกว่าครับ โรคอักเสบรูมาตอยด์นะครับ เป็นโรคข้ออักเสบที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันทำลายข้อต่อในร่างกายของตัวเอง หรือภูมิกินน้ำเมือกนะครับ มีอาการอักเสบของร่างกายรวมกับการอักเสบเรื้อรังของเยื่อหุ้มข้อนะครับ และเนื้อเยื่อรอบข้อเช่น ถุงน้ำและเส้นเอ็นกล้ามเนื้อ ภาวะอักเสบนี้ทำให้เนื้อเยื่อบุภายในข้อของเราเนี่ยมันหนาตัวขึ้นนะครับ กระดูกพรุนตามมานะครับ ข้อยึดติดผิดรูปผิดร่างและพิการได้ ทุกท่านครับ นอกจากนี้ยังมีอาการเกี่ยวข้องกับระบบอื่นๆในร่างกายของเราได้อีกต่างหากครับ เช่น ตา เส้นประสาท หรือกล้ามเนื้อนะครับ โดยโรครูมาตอยด์นี้ในประเทศไทยพบอัตราการเกิดของผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย โดยมีอัตราส่วนประมาณ3 ต่อ 1นะครับ3 ต่อ 1 ส่วน และช่วงอายุที่พบบ่อยคือช่วงอายุประมาณ 20 ถึง 50 ปีทุกท่านครับ โรครูมาตอยด์นี้สามารถเกิดได้กับทุกคนทุก <laughs> เพศหญิงและเพศชาย แต่ผู้หญิงจะมากกว่าเพศชายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นสาเหตุของรูมาตอยด์นั้นนะครับ ยังไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจน แต่พบว่ามีผู้มีปัจจัยหลายอย่างที่เกี่ยวข้องกันได้แก่ อันดับที่1ครับรูมาตอยด์มาจากไหนเกิดจากอะไรบ้าง อันดับหนึ่งครับมาจากกรรมพันธุ์ กรรมพันธุ์ที่พาเป็นกรรมพันธุ์เคยเป็นมีคุณพ่อคุณแม่เราเคยเป็นนะครับฉะนั้นลูกๆก็ จะได้รับผลอานิสงส์นี้ด้วย นะครับสองครับการติดเชื้อเรื้อรัง ในร่างกายของเรานะครับ สามฮอร์โมนเพศ ฮอร์โมนเพศ ผู้หญิงมีโอกาสเป็นมากกว่าผู้ชายถึง3เท่า นะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าผู้หญิงใช้ฮอร์โมนเพศมากกว่าผู้ชายหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ อันดับที่4ครับสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมทำให้ภูมิคุ้มกันนั้นมันแย่ลงจึงทำให้ภูมิของเรามันเพี้ยนกลับมากินน้ำเมือกตัวเองหรือว่าภูมิกินข้อในร่างกายของเรานั่นเองครับ อาการแบบไหนที่ต้องรีบพบแพทย์นะครับคราวนี้ หากเรามีข้อสงสัยอาการแบบไหนเป็นอย่างไร จึงต้องพบแพทย์ นะครับ อาการของโรคนี้จะเห็นได้ชัดเจนจากความผิดปกติเกี่ยวกับข้อ ซึ่ง เราสามารถสังเกตอาการได้ดังต่อไปนี้ครับ 1. มีอาการอักเสบเรื้อรังของข้อต่อในร่างกาย นะครับหลายข้อพร้อมๆกัน และเป็นติดต่อกันเกิน6สัปดาห์ นะครับเป็นติดต่อกันเกิน6สัปดาห์ ต้องรีบพบแพทย์พบหมอนะครับ ข้อที่2ครับ บริเวณอักเสบส่วนใหญ่จะเป็นข้อมือนะครับและโคนนิ้วมือของเราแถวโคนนิ้วมือของเรานะครับ ข้อเท้าข้อเข่า โดยจะมีอาการปวดบวมและเมื่อกดจะมีอาการเจ็บบริเวณข้อที่อักเสบ นี่คือข้อสังเกต นะครับ ข้อที่3ครับ ข้อมือของเรานะครับมีอาการข้อมือข้อเท้าครับมีอาการฝืด ตึง สามารถขยับตัวได้ สะดวกโดยเฉพาะในเวลาหลังตื่นนอนนะครับคือหมายถึงว่ามีอาการฝืดตึงขยับมือข้อมือข้อเท้านี่ไม่สะดวกนะครับโดยเฉพาะในเวลาหลังตื่นนอนตอนเช้าและต้องใช้เวลาอย่างน้อย1ชั่วโมงอาการข้อฝืดตามข้อมือข้อเท้าของเราเนี่ยจึงจะค่อยๆเริ่มดีขึ้น นี่คืออาการเบื้องต้นของมันโรครูมาตอยด์ นะครับตื่นเช้าขึ้นมามีอาการตึงมีอาการปวดตามข้อมือนะครับมีอาการฝืดเคืองผ่านไปค่อยๆผ่อนคลายขึ้น นะครับ ข้อที่4ครับ มีอาการต่อเนื่องร่วมด้วยเช่น กล้ามเนื้ออ่อนแรง นะครับปวดเมื่อยทั้งตัว น้ำหนักลดลง โดยไม่ทราบสาเหตุนะครับและมีอาการเบื่ออาหารมีไข้ต่ำๆด้วย นี่คืออาการเบื้องต้นของรูมาตอยด์นะครับ เมื่อพบอาการเหล่านี้ท่านต้องพบแพทย์พบหมอเลย นะครับคุณหมอท่านก็จะตรวจร่างกายของเราเอาเลือดไปตรวจครับ แล้วการรักษาโรครูมาตอยด์คราวนี้ ในแพทย์แผนปัจจุบันนะครับรักษาด้วยอาการ กายภาพบำบัด นะครับคุณหมอก็จะให้ภาพบำบัดเพื่อให้ผ่อนคลายในเส้นเอ็นของข้อต่อของเรานะครับ หากเพิ่งเริ่มต้นสามารถดูแลและรักษาด้วยการประคบร้อน หรือแช่ข้อปวดอักเสบกับน้ำอุ่น เราเอาข้ออักเสบของเราเนี่ยมาแช่ตรงน้ำอุ่นมันจะค่อยๆผ่อนคลายขึ้นนะครับ และในช่วงเวลากลางคืนหรือตอนที่มีอาการปวดบวมๆนะครับปวดมากๆนะครับควรใส่เผือกชั่วคราว เพื่อลดอาการปวดและป้องกันไม่ให้เกิดข้อผิดรูปผิดร่าง ควรหมั่นขยับตัวขยับข้อเคลื่อนไหวไม่ให้ เคลื่อนไหวให้มากเพื่อไม่ให้ข้อติดเสมอออกกำลังกายกายภาพเบาๆนะครับเช่นการบีบนวดนวดคลึงๆนะครับ บีบฟองน้ำเอาฟองน้ำมากำถ้าเป็นที่มือก็เอาฟองน้ำมากำนะครับเอาลูกบอลมากำเอาลูกยางมากำขยับ เพื่อสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อ ตรงข้อมือของเรา แถวข้อเท้าก็ค่อยๆขยับเขยื้อนใช้กายภาพบำบัดนะครับ บางคนจึงต้องเปลี่ยนประตู รูปแบบของประตูที่เป็นแบบรูปบิดมาใช้แบบเลื่อนนะครับก็เจ็บนะครับ ก๊อกน้ำพวกนี้นะครับบางคนต้องเปลี่ยนก๊อกน้ำมาเป็นแบบคันโยกแทนการหมุนด้วยซ้ำไป นะครับ อาการแบบนี้จะช่วยเกิดความรุนแรงมากขึ้นจึงต้องใช้กระบวนการและวิธีการเหล่านี้นั่นเองครับ ข้อที่2ครับ การใช้ยากลุ่มต้านการอักเสบชนิดไม่ใช่สเตียรอยด์ต้องเป็นต้านการอักเสบที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะครับการใช้ การรักษาด้วยยาค่อนข้างช่วยลดอาการปวดบวมของข้อต่อได้อย่างดี เขาเรียกว่ายาปฏิชีวนะนั่นแหละครับแต่ไม่ใช่กลุ่มสเตียรอยด์นะครับ แต่ผลข้างเคียงจากการใช้ยากลุ่มนี้ก็คือมีอาการคลื่นไส้ วิงเวียนศีรษะท้อง เกิดแผลในกระเพาะอาหารตามมานะครับนี่ผลข้างเคียงนะครับในปัจจุบันนี้มียาที่ส่งผลต่อกระเพาะอาหารน้อยลงอยู่นะครับแต่ราคาค่อนข้างสูงยากลุ่มนี้นะครับซึ่งควรพิจารณาใช้คู่กับผู้ป่วยที่มีอาการเสี่ยงต่อการเกิดแผลในกระเพาะทางเดินอาหารเช่น ผู้สูงอายุ และผู้ที่เคยเป็นแผลในทางเดินอาหารมาก่อน นะครับเราต้องควรหลีกเลี่ยง ในยาปฏิชีวนะกลุ่มนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อที่3ครับในการรักษาด้วยการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์คราวนี้ในการรักษาด้วยการใช้ยากลุ่มสเตียรอยด์ ยากลุ่มนี้ใช้ได้ทั้งกินและฉีด และมีผลข้างเคียงรุนแรง อาการที่พบก็คือกระดูกพรุนนะครับผลข้างเคียง ติดเชื้อง่ายขึ้น ซึ่งจะนำมาใช้รักษาเมื่ออาการอักเสบรุนแรงเท่านั้น ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นเวลานานหรือใช้ในปริมาณที่สูงเพื่อ เมื่อพบว่าอาการทุเลาก็ควรลดปริมาณให้น้อยลงไม่งั้นจะส่งผลตามมาก็คือโรคกระดูกพรุน เนื่องจากการสะสมของสเตียรอยด์นั่นเองนะครับ ข้อที่4ครับ ในการรักษาด้วยกลุ่มยายับยั้งข้ออักเสบรูมาตอยด์แต่ออกฤทธิ์ช้าคราวนี้เป็นยาที่รักษาด้วยกลุ่มยับยั้งข้ออักเสบรูมาตอยด์แต่มันออกฤทธิ์ช้ากลุ่มนี้นะครับ แพทย์นะครับจะเป็นผู้พิจารณา และนำมาใช้กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการข้อบ่งชี้ในการใช้ยา นะครับแต่มีข้อเสียคือออกฤทธิ์ช้า นะครับต้องให้ยาติดต่อกันอย่างน้อย2 เดือน จึงเริ่มเห็นผลนะครับ กรณีที่ต้องใช้ยากลุ่มนี้จริงๆควรอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างเคร่งครัด นะครับ ต้องให้แพทย์ในการวินิจฉัย อย่าไปใช้ยาเองโดยพลการ นะครับข้อที่5ครับ ในการรักษาอีกวิธีหนึ่งก็คือการรักษาโดยการผ่าตัด มีด้วยกันหลายวิธีครับเช่นผ่าตัดกระดูกเพื่อปรับ แนวข้อให้ตรงขึ้น ผ่าตัดเพื่อเลาะเอาเยื่อบุข้อที่มีอาการอักเสบออก ผ่าตัดเพื่อเชื่อมข้อให้ติดกันหรือ ใส่ข้อเทียม นะครับ ผ่าตัดเพื่อเย็บซ่อมหรือ ย้ายเส้นเอ็นนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการรักษาด้วยการผ่าตัด นะครับและคราวนี้ การที่คนเราจะมีสุขภาพที่แข็งแรงนั้นควรที่เริ่มจะดูแลตัวเองตั้งแต่วัยเยาว์ นะครับไม่ควรเริ่มต้นเมื่อมีอาการมากเมื่อมีอายุมากขึ้น ไม่ใช่คิดว่าตัวเองยังหนุ่มยังแน่นอยู่ไม่ต้องดูแลตัวเองใช้ชีวิตแบบเพียงพอแบบเขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบสิ้นเปลือง จะมาดูแลตัวเองตอนที่ วัยอายุมากขึ้นแล้ว โดยการดูแลเบื้องต้นเริ่มจากทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายเป็นประจำหลีกเลี่ยงการกระทำที่ส่งผลให้ข้อได้รับความกระทบกระเทือน นะครับ หากมีน้ำหนักตัวเกิน ควรลดน้ำหนัก และต้องได้รับอาหารที่มีแคลเซียม วิตามินซีเพื่อการสร้างภูมิอย่างเพียงพอนะครับ ที่สำคัญควรพบแพทย์ตามนัดอย่างสม่ำเสมอ นะครับหรือว่า1 ปี 1 ปีควรที่จะตรวจ นะครับ ตรวจโรคใหญ่บ้างนะครับ นี่คือวิธีการดูแลตัวเองในเบื้องต้นนะครับ เนื่องจากโรครูมาตอยด์นั้นเป็นโรคที่รักษาได้ยาก เพราะมันเกี่ยวกับภูมิตัวเอง มันเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันไงครับ จึงต้องพิถีพิถันในการดูแลสุขภาพ เราจึงควรใส่ใจในการทุกองค์ประกอบในการดำเนินชีวิต รวมไปถึงการทานอาหารระหว่างการรักษาด้วย นะครับ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นั้น เป็นโรคทางข้อกระดูกที่เกิดจากภูมิคุ้มกันตัวเองทำงานผิดปกติ จึงส่งผลให้เกิดอาการอักเสบและปวดบวม บริเวณนิ้วข้อเท้าข้อเข่าเป็นต้นนะครับ อาจมีอาการอ่อนเพลียเบื่ออาหารร่วมด้วย แน่นอนครับว่าอาการเหล่านี้นะครับ สร้างความเจ็บปวดและความรำคาญให้กับผู้ป่วยดังนั้น ความรู้ในด้านอาหารสำหรับผู้ป่วยรูมาตอยด์จึงเป็นที่สำคัญที่มองข้ามไม่ได้ นะครับ มองข้ามไม่ได้นะครับ โรครูมาตอยด์ห้ามกินอะไรบ้างทุกท่านครับ โรครูมาตอยด์ห้ามกินอะไรบ้าง ภาษาอีสานเรียกว่าคาลัม เฮาสิคาลัมอีหยังใดเน่ถ้าเป็นรูมาตอยด์ นะครับ ควรหลีกเลี่ยงอาหารควรหลีกเลี่ยงอาการ ควรหลีกเลี่ยงอาการที่สุด ควรหลีกเลี่ยงอาหาร ที่มีส่วนทำให้อาการกำเริบได้แก่ นะครับ ควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีส่วนทำให้อาการกำเริบได้แก่ อาหารประเภททอด เนื่องจากมีสาร AGE นะครับสาร AGE เป็นสารพิษที่ส่งผลเสียต่อร่างกาย สามารถกระตุ้นการเกิดโรครูมาตอยด์ได้ นะครับ อาหารที่ถูกขัดสี พบได้ในน้ำตาลและคาร์โบไฮเดรต ต่างๆนะครับ ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ครับ เต็มไปด้วยสาร AGE สาร AGE มันประกอบไปด้วยสิ่งเหล่านี้นะครับ นมทุกชนิด เนื่องจากโปรตีนจะกระตุ้นอาการ ที่ข้อเนี่ยให้มีอาการปวดบวมแดงได้เร็วขึ้นนะครับ อาหาร อาหารอบหรืออาหาร ทานเล่นต่างๆนะครับอาหารอบหรือว่าอาหารทานเล่นต่างๆเนื่องจากอาหารเหล่านี้ครับเป็นอาหารเป็นแหล่งที่มาของกรดไขมันโอเมก้า 6 รูมาตอยด์ไม่ถูกกับโอเมก้า 6 นะครับ ที่สามารถกระตุ้นโรครูมาตอยด์ได้อาหารที่กระตุ้นให้เกิดกรดเช่นถั่วหรือโปรตีนจากสัตว์ รวมถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกาแฟ อาหารเหล่านี้รูมาตอยด์ไม่ถูกกันนะครับ อาหารที่มีไข LDL อาหารที่มีไขมันต่ำประเภท LDL พบได้ในเนื้อสัตว์โดยเฉพาะสัตว์ปีก ขนมเค้กเป็นต้นเห็นไหมคนที่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยจะทานสัตว์ปีกไม่ได้นะครับประเภทเป็ดประเภทไก่ต่างๆนะครับที่มีสัตว์ปีกเนี่ยทานไม่ได้ผักต่อยอดก็ทานไม่ได้ นะครับจะมีอาการปวดขึ้นมาทันทีนะครับจะเกิดการกำเริบอักเสบขึ้นมานะครับเป็นโรครูมาตอยด์ควรกินอะไร โรครูมาตอยด์ควรกินอาหารอย่างไรนะครับอาหารที่มีไขมันต่ำประเภทผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง ย้ำนะครับอาหารที่มีไขมันต่ำ ผักและผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูง อาหารที่มีการขัดสีน้อยเช่น ขนมปังโฮลวีตอย่างนี้นะครับหรือข้าวกล้อง เน้นสารอาหารประเภทเหล็ก สารอาหารประเภทที่มีธาตุเหล็กสูง แคลเซียมสูง วิตามินซีสูงเช่น ตับ ปลา ฝรั่งเป็นต้น นะครับ ประเภทพวกปลาพวกปลาซาดีนพวกนี้นะพวกปลาทูปลาซาดีนนะครับเน้นเลยนะครับ จากข้อมูลด้านการทานอาหารของผู้ป่วยโรครูมาตอยด์ที่กล่าวไปนั้นนะครับนะครับ อาจแตกต่าง กันขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะครับดังนั้นควรทานอาหารหรืองดอาหารใดๆท่านจะทานอาหารใดๆถ้าจะให้ดีต้องปรึกษาแพทย์ ปรึกษาแพทย์ถามหมอด้วยว่าคุณหมอเวลาไปหาหมอทานอะไรได้บ้างคะนะครับควรปรึกษาแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่เหมาะสมก่อนเสมอ นะครับหรือว่าเราเคยทานอะไรที่มัน ทานอาหารประเภทไหนที่มันปวดต้องเขียนเอาไว้เลย อะไรที่เคยทานแล้วปวดต้องเขียนเอาไว้เลยเอาไว้เป็นตำราสำหรับในการดูแลตัวเอง นะครับนี่คือที่ไปที่มาของข้ออักเสบต่างๆนะครับ คือว่าโรครูมาตอยด์นั่นเองนะครับอาหารที่เน้นนะครับจะเน้นประเภทปลา ทำไมต้องเป็น ประเภทปลาเพราะว่าปลาจะมีสารกลุ่มโอเมก้า3สารอาหารกลุ่มที่กลุ่มโอเมก้า3สูง ต้องเน้นโอเมก้า3นะครับจากปลาหรือ ที่กล่าวไปนั้นเป็นการรักษาของแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ถ้าเกิดว่าจะทานแพทย์ทางเลือกคราวนี้ หรือโภชนาการบำบัด นะครับ โภชนาการบำบัดเรียกว่าทานอาหารเสริม นะครับ สามารถทานอาหารเสริมได้ไหมกินปลาแล้วมันไม่รู้ว่าน้ำมันปลามันมีมากหรือมีน้อย ทานอาหารเสริมก็ได้ครับยินดีมากเลยนะครับ จะได้แบบตรงๆ แก้ให้ตรงจุด นะครับ อาหารเสริมก็คือพวกน้ำมันปลา น้ำมันปลาเพราะว่าน้ำมันปลาก็คือโอเมก้า3ที่ได้มาจากปลา เน้นย้ำเลยครับ ถ้าให้ผมแนะนำผมแนะนำเป็นโอเมก้า3ขนาด 1,000 มิลลิกรัมนะครับ ขนาด 1,000 มิลลิกรัม ถ้าขนาด 1,000 มิลลิกรัมต้องทานให้ได้อย่างน้อยขั้นต่ำวันละ 4,000 มิลลิกรัม หรือขนาด 1,000 มิลลิกรัมทานเช้า 2 เม็ดเย็น 2 เม็ดหลังอาหารทันที เขาเรียกว่าทานพร้อมอาหาร นะครับ เพราะน้ำมันปลาเนี่ยจะไปช่วยลดอาการอักเสบ หรือเข้าไปทดแทนน้ำมันไขข้อที่มันสลายตัวที่มันถูกกัดกร่อนไป ซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอออกไปก็คือน้ำมันปลา นะครับทำหน้าที่ในการ แทนน้ำมันไขข้อที่มันเสื่อมออกไป และอีกตัวหนึ่งครับที่ขาดไม่ได้จะต้องเป็นตัวตระกูลของคอลลาเจน คอลลาเจนแคปซูลคอลลาเจนแบบชงดื่มก็มีเยอะแยะมากมายทุกวันนี้นะครับ ตัวคอลลาเจนเนี่ยจะทำหน้าที่ในการทำให้กระดูกของเราเหนียวนะครับ จะไปซ่อมแซมเขาเรียกว่านะ ป้องกัน กระดูกอ่อนถูกทำลาย เพราะว่าจากเมื่อ กินน้ำข้อต่ออักเสบเพราะว่าก็คือกระดูกอ่อนถูกทำลาย กระดูกอ่อนถูกน้ำเมือกมันกัดนะครับ เราทานคอลลาเจนคอลลาเจนไท 2หรือคอลลาเจน UC2 ต้องเป็นตระกูลไท 2หรือว่า UC2 นะครับ จะไปช่วยทำให้กระดูกอ่อนของเรามันเหนียวขึ้น นะครับ และอีกตัวหนึ่งคือสารสกัดจากงาดำ ตระกูลพวกเซซามินนะครับเซซามินเอส สารสกัดจากงาดำตัวนี้ดีมากเลยนะจะทำหน้าที่ในการยับยั้งกระดูกเสื่อม ทำหน้าที่ในการยับยั้งกระดูกเสื่อม เซซามินก็คืองาดำนะครับ และอีกตัวหนึ่งนะครับสำคัญมากเลยสารสกัดจากสาหร่ายแดง สารสกัดจากสาหร่ายแดงตระกูลแอสตาแซนทีน นะครับตระกูลนี้จะช่วยลดการอักเสบของข้อต่อต่างๆ ในร่างกายของเรา นะครับ และอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อ ในร่างกายของเรา ในข้อต่อต่างๆ ก็คือสารสกัดจากพลูคาว สารสกัดจากพลูคาวจะทำหน้าที่ในการฆ่าเชื้อ ในข้อต่อของเรา นะครับ แล้วก็อีกเมื่อทำการฆ่าเชื้อไม่พอครับจะช่วยในการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราด้วย เพราะว่าพลูคาวจะประกอบไปด้วยสารเบต้ากลูแคนสูง นะครับ จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ภูมิคุ้มกันดีขึ้น และอีกตัวหนึ่งครับสกัดจากคลอโรฟิลหรือว่าน้ำคลอโรฟิลที่เป็นสารสีเขียวนะครับ บางบริษัทเขาก็มีการเป็น ซองนะครับเป็นผงมาผสมกับน้ำดื่ม เพื่อทำการล้างพิษในร่างกายของเรา นะครับล้างพิษออกจากร่างกายของเรา นี่คือสารอาหารในตระกูลของ โภชนาการบำบัด เรียกว่าโภชนาการบำบัดรับประทานได้ในช่วงของการบำรุงดูแลทานคู่กับยาหมอเลยครับ ทานคู่กับยาปฏิชีวนะเลยครับ นะครับต้องขอขอบคุณข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลที่ให้ความรู้ดีๆให้กับผมที่มานั่งเล่าให้กับพี่ๆน้องๆฟังในวันนี้ เกี่ยวกับการดูแลคนป่วย โรครูมาตอยด์นะครับ ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ไปที่มาของ เรียกว่าชื่อว่าโรครูมาตอยด์ รูมาตอยด์ข้ออักเสบรูมาตอยด์ไวร้ายทำลายกระดูกนะครับไวร้ายทำลายกระดูก จากศูนย์อายุรกรรม บทความโดยนายแพทย์พรทวีเลิศศรีสถิตต้องขอขอบพระคุณ ท่านนายแพทย์ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้สำหรับรูมาตอยด์เกิดจากอะไรในคลิปของโภชนาการบำบัดโดยผมอาจารย์สังคมผลชมนะครับชอบกดไลค์ประทับใจกดแชร์ฝากกดติดตามคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับข้อมูลดีๆในครั้งต่อไปนะครับ หรือสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 081 376 6437 ได้ตลอดเวลาสำหรับข้อมูลดีๆนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ